สวัสดีตอนประมาณแปดโมงค่ะทุกคนตอนนี้น้องเตงตื่นมานอนหอครั้งแรกเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ทุกคนเพราะว่า เป็นจังได๋บ่ฮู้แต่แบบนอนบ่ค่อยหลับนะคะ ตอนนี้น้องเตงก็แต่งตัวนะคะ แล้วก็มากินข้าวที่ ศูนย์อาหารนะคะ ทุกคน ก็จะมีหลากหลายเมนู แต่ว่าราคามันก็จะถูกกว่าข้างนอกนะคะ ข้างนอกน่าจะสี่สิบหรือห้าสิบแต่ข้างในนี้สามสิบบาทนะคะ ทุกคน ก็จะราคาถูกกว่าข้างนอก หลายอยู่ ถูกกว่าประมาณสิบบาทห้าบาทนี่แหละ มื้อนี้อากาศก็จะฮ้อน ขอบอกเลยว่ามื้อนี้อากาศฮ้อนคัก ฮ้อน ฮ้อน อากาศฮ้อน
กล้องหน้าหรือกล้องหลัง
กล้องหลัง
กล้องหลัง
กล้องหลังแน่ใส่กล้องหน้าแน่
หาย
ขึ้นนะ ถุงกระขาดทุกคน ใส่อันคองนักโพดในถุงมันเตรียมที่ขาดแล้วถุงนี้แม่หนึ่งอุตส่าห์เอาให้นะเนี่ย อุตส่าห์บอกกับแม่หนึ่งว่าถุงนี้จะพาย จะสะพายเรียนให้จบ แต่ที่ไหนได้มันจะขาดก่อนละเดี๋ยวต้องหาแบบเออไปหยิบก่อน อาหารที่ศูนย์อาหารนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาหารอีสานนะคะทุกคน
ซุปมะเขือ
ทุกคนน้องเตงยังคิดถึงบ้านอยู่เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เลยแบบนอนดึกที่จริงแล้วแบบนอนแล้วมันก็มามาตื่นช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองหลังจากที่ตื่นแล้วแล้วก็แบบ นั่นแหละทุกคนแบบตื่นแล้วแบบ นอนบ่ค่อยหลับแถมเมื่อคืนอ่ะ ฝันว่าผีอำด้วยแล้วแบบ มันเป็นตาย้านนะทุกคนแล้วแบบมันนอนบ่ค่อยหลับเลยแบบ บ่ค่อยได้นอนปานไหนเนาะ อันนี้เพิ่นก็ก็สั่งอาหารนะคะ อาหารก็จะแบบเป็นอาหารแบบอีสานบ้านเราเลยทุกคนแบบเออถูกใจน้องตุ๊กขนาดเลยรู้สึกว่าอยู่ได้แน่ๆอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะคะ แล้วก็มีร้านน้ำปั่นผลไม้ด้วยราคาก็จะแบบบ่แพงนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีพัดลมให้นะคะ ทุกคน พัดลมให้แล้วก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ
พวกเข็มขัด เข็มขัดแล้วก็
เออ
อ่าเม็ดกระดุมนักศึกษาแล้วก็ตราสัญลักษณ์ต่างๆของ
แพงแพง แพง แพงบอ
ไม่แพงเท่าไหร่จ้ะ
ทุกคนเชื่อบอกว่าน้องตุ๊กพูดภาษาภาคกลาง เอ้ยน้อยเพิ่นจะแบบหัวตลอด เอ้ยน้อยแบบเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจแล้วน้องเตก็บ่ค่อยเข้าใจภาษาเอ้ยน้อยอีกเด้ คนลาวเหมือนกันนะ คิดดูว่าคนลาวเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าภาษาไทยนี่แบบถ้าแบบฟังคนไทยคนไทยแท้ๆพูดนี่คือแบบเข้าใจเลยเนาะ แต่ถ้าคนไทยอีสานพูดนะอันนี้ก็จะบ่ค่อยเข้าใจคือกัน มาซื้ออยู่มองนี่ อันนี้ก็คือไอ้ปูไอ้ปูที่ เอฟ ซี ถามหาว่าไอ้ปูเป็นไผอันนี้ก็เอ้ยคนลาวคือกันมาจากภาคใต้ของประเทศลาว อันนี้ก็จะอ่ามา ทุกคนน้องตุ๊กหาก็ฮู้ว่าอันมองนี่เป็นมองที่อันมาซื้อเข็มขัด แต่ว่าโบคิดว่าข้างในนี้จะแบบมีไอติมด้วยแล้วก็มีแบบพวกหนังสือหนังสือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เฮ้ยหนังสือ หลายแฮง
หนังสือเยอะหรอ
ยังบ่ทันได้ซื้อหนังสือเลยเด็
อ๋อนี่เป็นกระดุม
อืม
อ๋อ อืมอันนี้เข็มขัด แล้วก็อันนี้ ยังมีไหมคะ
หมด หมดครับผมกำลังสั่งทำอยู่
หมด รอก่อน
ก็ต้องใส่ยังมี
ก็ใช่อันนี้มันหัวใช่ไหม
อืม
ตัวนี้มันห้าไปกิน
อืมทำปฏิทัวร์เลย
แมนตัวนี้เม็ดกระดุมนะคะ
อ๋อ
เอาเลยเสื้อเสื้อ
อ๋อไม่
อืม
เสื้อตัวหนึ่งใส่ได้
ซื้อข้างนอกได้ครับผมเป็นหัวต่อเฉย
อ่าโอเค
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือซื้อเอ่อเข็มขัดแล้วก็กระดุม แล้วก็ไอ้ใส่แอลแล้วด้วยทุกคนแต่ว่า แต่ว่าของเพิ่นยังมาบ่ครบค่ะนะทุกคนแบบก็เลยแบบ เนี่ยของเพิ่นยังมาแบบของหมดนะคะ ทุกคนอาทิตย์หน้าถึงจะมาโอ้ยแพงเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> แพงอยู่เด้ทุกคน น้องตุ๊กได้มาคือหัวเข็มขัด แล้วก็กระดุมสองชุด แล้วก็ตรามหาลัยหนึ่งนะคะ เพราะว่าซื้อเยอะก็แพงซื้อเยอะก็หมดตังค์เยอะ ซื้อซื้อโรงเรียนตัวเองก็มีสองชุดนะคะ ทุกคนเอาไว้ถัดๆกันไปนะคะ เอาไว้ให้เอ่อ เรียนๆไปก่อนค่อยซื้อทีหลังอีกนะคะ แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนแล้วก็รักเอ็นดูลุงตุ๊กนะคะ
สวยเผื่อไว้ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ ไว้ทุกคนวันนี้ลุงติ่งจะไปเอากุญแจหอนะคะ ที่พัก
โอเคลองทำ
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุนาค่ะพี่
อ่า
บุนาค่ะบุนา
ค่ะ
แล้วอีกห้องหนึ่งมายัง
ช่วงไหนคะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ยังเลยน่าจะวันเปิดเทอมเลยค่ะ
เอาไลฟ์ก่อนไลฟ์ให้จบก่อนเถอะ
และเราก็จะพากันมาดูหอ ดูหอที่ของเอ้ยของน้องตุ๊กกับเอ้ยปูนะคะ ในหอก็จะมี ตรงที่กรอกน้ำแล้วก็ ตรงที่ซักผ้าด้วยนะคะ
ห้อง
เออ
คืออยู่ในห้องเฮากับอนามัยเองแต่ว่าอยู่ข้างนอกสิป้าเพิ่นก็ดูแลอะนะอ่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะเลย
อุ้ย ป่ายังขั้นใส่รองเท้ากัน
อุ้ยห้องครู
หอ ห้องตุ๊กอยู่
หอจอดแล้ว
ชั้นสาม
วางร้ายของป่าใช่ไหม
อะไร
ของวางร้ายของ
วายบ่พอบ่พอ ทำมาสองคนมายังบ่ได้อยู่
ขึ้นไปเลยมาป่ะ
ขึ้นไปอีกลูกขึ้นไปอีกสอง
ที่ได้เอา
ยังสามอยู่ส่วนนี่
ค่ะ
ที่ได้เอา
เออไก่อยู่นะ
อ่า
เฮ้ยเราตอนแรกเราว่าเราสิให้สี่ศูนย์ห้า
เออ
ยังไม่ได้ทำ
สามสองเจ็ดยาวหาย
เออ
พี่พี่
คือไม่วะ
โอ้ใช่ใช่
ได้ จ้างหมอก็บอกให้มันได้เด้อ
ชั้นที่เท่าไหร่แท้นี่
สั้นจ้าหนึ่งสองสามเขาเขาจำได้เยอะ
ชั้นสาม
เขาเรียนบอกว่านี่เขาอันนี้
เขาทรงเกินกำลังมันถูกมา
มองนะป้าเก้าอี้ก็พ่อตัวหนึ่งป้าไม่วางป้าไม่
ขอ
สามสามเจ็ด
เข้ามาแล้วนะคะ
ถูให้เราเด้อมาอยู่กับผัวเองเด้อ
เปิด
นี่อันนี้มันหัวมันเลยเฮ็ดให้ใหม่ๆหัวเนี่ย
อืม
สีเสือกระท่าแล้ว
โอ้สูงค่ะเนาะ
อันนี้ก็ เอาหามซอยหามซอยเร็วสิได้แล้ว สิไปขายยาแล้ว
เดี๋ยวมันจะลงได้แบบนี้แม่
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวตรงนี้ผมเปิดก้อนแม่
เออนี่ล่ะ
ทุกคนคะทุกตัวเองก็เพิ่งรู้นะคะว่าการย้ายหอแบบ จะเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็มันต้องซื้อของหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าแต่ว่าดีมากเลยที่มหาลัยเขามีเตียงนอนให้ด้วยสองเตียงนะคะแล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือมีห้องน้ำมีระเบียงแล้วก็มีโต๊ะทำกับข้าวด้วยนะคะส่วนอุปกรณ์ที่ต้องซื้อก็คือ เอ้ยลืมบอกว่าในหอก็มีไฟแล้วก็แบบไฟเยอะที่สากโทรศัพท์เยอะด้วยนะคะแล้วก็ยังมีพัดลมให้ด้วยเครื่องหนึ่ง ก็ปกติก็ต้องซื้อของต่างๆเตรียมเข้าในหอก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะก็เพิ่งรู้ว่าการย้ายหอจะแบบจะใช้จ่ายเงินขนาดนี้นะคะเพราะปกติก็แบบ ครั้งแรกในชีวิตนะเนาะบางคนอาจจะเล็กน้อยแต่สำหรับตัวเองก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่พี่ๆเขาก็ใจดีนะคะทั้งคุณป้าทั้งคุณพี่นะคะก็มาช่วยเหลือการย้ายโต๊ะย้ายที่นอนเพราะว่า เราเข้ามาเราก็จัดแจงเองนะคะว่าเราอยากจะนอนรวงไหนนะคะอยากจะนอนแบบไหนก็เอาเต็มที่ได้เลยค่ะ
อยู่เกมไม่ได้ มาที่ตุ๊กตา เออ
โอเค
แล้วอีก
อันนี้ก็เท่ากันเย่
ผล
เอาดันมาเนี่ย
โอ้ สบายมาก
ฮะอะไรนะสบายมาก
อันร้านไส้แม่เรามา มีงานอยู่ปั๊มจบปตรีอยู่นี่ ก็เลยได้ไปเรียน เป็นร่องงาน
เมื่อย
มันหาเฮ็ดยาก
หอนแหงวันที่
คนไทย
วันที่สิบบอกเขาย้ายมา
แม่วันที่สิบคะแนน
แต่มารปภอยู่นี่เขาเอาแต่คนไทย ดีได้ปั๊มเขาเอา
ไป อุ้ยมันแต่เดี๋ยว ตุกอยู่ชั้นสามแบบสูงมาก
ใจเย็นมาแล้ว
อ่าจื้อไว้เด้อสุดเปอร์เซ็นต์
ไป
เดี๋ยวผู้บ่าวมามาหาโอ้อันนี้เป็นหอผู้หญิงแล้วแบบเพื่อจะแยกหอเลยนะคะ
ของเขาอยู่ชั้นสาม
ผู้ชายจะขึ้นมาบ่ได้
แมน
อันนี้เป็นสายแบบแบบบางตุกเลยแบบว่าเฮ็ดกินเฮ็ดเฮ็ดเองอะไรสินะ
แมนมากินอาหารที่นี่ก็
บ่ค่อยมักไปซื้ออาหารอยู่ข้างนอกเด้มักแบบซื้อใส่ตู้เย็นแล้วก็มาเฮ็ดกินเองนะ ขอบคุณป้ามากนะคะ
จ้าจ้า
ป้าไปกับสวยอย่างเต็มที่มากเลย
ยกตีนซอย
โอ้อันวิดีโอให้แม่เบิ่งบ่
บอค่ะทำ YouTube ค่ะ
อ๋อดี
แม่นค่ะ
เออเฮ็ด YouTube
หึ
นี่นี่
ก็จะ บอกไปนะว่าร้อนมากเลยค่ะทุกคน ที่แรกเขาก็นึกว่าชั้นหนึ่งอะตรงชั้นนั้นแล้วไอ้หน่อยอยู่ชั้นสอง
โอเคโอเค
แท้จริงบ่แม่น
คนอื่นเขาขนาดคนอื่นอยู่ไหนเขาก็ต้องอยู่ไหน มันบ่มีหยังหลายใจเขาผมมันเพื่อนเขา
เอออยู่ได้อยู่ แต่ก่อนทุกข์กว่านี้เออแต่ก่อนนั้นอยู่ลำบากกว่านี้ก็ยังอยู่ได้ ถือว่าดีแล้วระดับนี้กะ
รถถือเลยคันไหน รถอามามั้ง
ไม่ได้เอามาเอากลับเมื่อ
คณะมนุษยศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็จะมาคุยเรื่อง คุยเรื่องงานเอกสารต่างๆนะคะ ฮ่า ในมหาลัยจะเย็นมาก เพราะว่าแบบจะมีลมพัด วิวโป่งๆตลอดเลย แล้วก็ข้างในจะมีลิฟต์แล้วก็ห้องน้ำนี่คือแบบ มีทุกที่ทุกทุกมุมเลยนะคะ ใหญ่บ่
ใหญ่เนาะ
เอ้ยปูว่าใหญ่บ่ ตึก ตึก
ตึกซีตึกอี
ตึก ตึกที่เราเรียนน่าจะเป็นตึกนี้เนาะตึกอัน A
ตึกเอจ้ะ
ตึก A บ่
แม่
ตึก A ชั้นห้าเลย อ๋อ
สาม
ชั้นห้าบ่ที่เราเรียนเนาะ
ตอนนี้ยังบ่ทันรู้เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันแจ้งห้องเดะว่าห้องใด
อ๋อ ต้องท่าต้องท่าเพิ่นแจ้งเนาะ
ฝรั่งคือตึกขนาดต่างบ่
อื
แต่เราว่าคันผู้หามาถามนี่มันก็น่าจะ
ม ลาออกแล้วนะวิดีโอเราลาออกเลย
อ๋อมันหลาย
อืมถ่ายก็ได้นะคะวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปสินะ
C เป็นครุศาสตร์ค่ะ B เป็นสังคม แล้วก็ D เป็นพุทธค่ะ ค่ะพวกพวกเรียนพวกศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน A เป็นมนุษยศาสตร์
จักโมงเพิ่นจะสิขึ้นมาสิบสองโมง
ที่เพิ่นบอกเฮาเพิ่นก็สิบอกเฮาแบบมันบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
โอ้ยอันนี้นะ
ภาคใต้
อ้าวดีเนาะ
โอ้
ธรรมศาสตร์สุดๆหมอเนาะ
ว่าอยู่วิวตั้งของกัน
แต่ว่าพื้นที่กว้างกว้างคักเลย
อือฮึ
วิวรักหลาย
ว่าอยู่วิวของสุกิตานะเดือดมากเลย
วิวด้านหลังของเฮาสุกิตาจะแบบเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่วิววิววิวของเฮาคือแบบ อันนั้นมากเลย เมื่อคืนนั้นตัวไอ้น้อยพากันขึ้นไปถึงนะ
อืม
นั่นเด้
เขาเจ้าวิ่งหน้า
เฮาเราจับข้าวโพดอยู่บ่กล้าขึ้นไป
มันร้อนนะบ่อยากลงแต่คือรู้สึกว่า
อยู่ในห้องเรียนกันมีแอร์มีหยังบ่มีพัดลมบ่
อืม
เออก็เย็นสบาย
อยู่ดีโคตรเนี่ย
ไอ้ปูบ่อยากกินข้าวอ่ะ อันนี้เพิ่นปิดอยู่เพิ่นต้องต้องท่าให้เพิ่นเปิดเพราะว่าตรงช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ
อืม
มาเอาเอกสารเพราะว่ายื่นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ขอดีเนาะ
ร่มรื่นร่มเย็นดีมากๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นอำเภอวังหน่อยของอำเภอวังเหนือ ถ้าเขียนสว่างห้าก็จะคือจำปาสักนอกไป
จำซักกับปากเซ่
กุสุมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
กุสุมากับปากเซมันก็ต่างกัน
เออต่างแล้วเนาะ
อืม อ๋อ
ทุกคนตอนนี้เป็นการรอนะคะ ก็เลยจะไปหา อีอย่างกินเลยแบบว่าไปขี่รถเล่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าในการรอเจ้าหน้าที่ก็เพิ่นจะมานะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นแบบเป็นพักเที่ยงอะทุกคนแล้วอีกจักหน่อยอีกประมาณชั่วโมงพอแหละมันจึงสิมา อีกโดนอยู่นะ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้น้องเตียงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ